บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมคลิปนี้เรากลับมาถ่ายทำอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับเป็น อ่าก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำหัวจางเขื่อนหัวจาง
ครับ
อ่าเขาหัวจางมันจะมีเขาเป็นหัวจางเนาะบรรยากาศอัลฮัมดุลิลละห์นะก็ลมพัดใบเย็นสบาย ซึ่งวันนี้ก็มันมีรถไล่กันเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาไม่ไม่เป็นหรอประเด็นมันก็คือว่าผมพี่น้องเขาสงสัยอะไรก็ถามก็มา ผมก็ได้จังว่าว่า พบบ่เลยก็ต้องถามเรา
ครับ
ประเด็นเรื่องที่ คนมาสรดไม่เลยถึงก็ มา โปโกรด
ครับ
ผู้นายนะไอ้บาบอเออไอ้ตัวครูไอ้คนอะไรคนโรมาโปโกรดนายนี่
ครับ
อยากรู้ว่าเทมาที่ไปเป็นผือ
ครับ
อ่าอิสลามเราทำได้ไหม ถึงยังไงบอกอธิบายเลยก็บอกที่ไปเทมาเพื่อพี่น้องแต่ว่าทำอยู่แล้วได้ให้กองใจกันนะนะเชิญบาบอครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะอัศฮาบิฮ์วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รับชมรับฟังจากเพจก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาทุกท่าน ประเด็นที่เมืองชายถามมานี่ก็คือ เรื่องการโพก
โครดอ่าโครดใช่
โครด พี่น้อง พวกโครดนะถ้าว่าโซเล่นี่เป็นพี่น้องชาวเกาะชาเล่กับพวกวัวเรือ
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าเรื่อง
นะเนี่ยมันก็เคยอยู่ในทำนองเดียวกัน
พอพี่น้องเจ้าเรียกกัน มันจะจะต้องเดียวกัน
แล้วเราสามารถที่จะกระทำได้ไหมมึงใจ
ครับ
ถือว่าเป็นประเด็นที่สวยงามมากพี่น้อง นะนะเดิมที่เนี่ย ผมเคยแต่งเอาไว้แล้วมึงใจโดยรวบรวมชื่อว่าเครื่องรางของขลังอาซิมัตในศาสนาของอิสลาม
อืมอืม อืมครับ
อ่าเนี่ยพี่น้องนะ
ทั้งพี่น้องสนใจก็สามารถที่จะ
น้องใจ ครับ ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อมาได้
ต่อมาได้
พันอาลีกเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดแปดเก้าห้าหกสี่ศูนย์หกครับ
ครับ
หรือว่าหรือมาก็ติดต่อทางทางเพจมาได้เลย
ทางเพจมาได้เลยครับ ก็จริงๆนะก็คือจะมา สรุปกันในฟังสักนิดนึงเหมือนกัน
อ่าครับผม
เพราะในหนังสือเล่มนี้พี่น้องครับนะผมได้รวบรวมนะแนวทางเรื่องดังกล่าวต่างเซมาสับเอาไว้เลย
อืม
นะต่างเซมาสับเกี่ยวเรื่องการ อ่าเราพูดคำศัพท์ว่าเครื่องรางของขลัง
อ่าใช่
พายันอาซิมัตเป็นอย่างไร
อ่า
จริงๆแล้วพี่น้องครับก็คืออยู่ประเด็นที่ว่า สิ่งที่เราจะทำอาซิมัตนี้มันเป็นอายะกุรอานมันเป็นซิกีรหรือเป็นอะไรกันแน่
อืม อ๋อ
นะ พระหะดีษส่วนมากที่ว่าพี่น้องได้ยินมานี่เพียงผิวพื้นภายนอกภายนอกที่ก็ยกมันใช่
อืม
มันเช่นหะดีษนบีว่ามันอัลลอกอตามีมาตันฟะลาอาตัมมัลลอฮุละฮูเนี่ยใครที่แควนอาซิมัตนบีว่านะอัลลอฮ์จะไม่อภัยสมบูรณ์แก่เขาอัลลอฮ์จะไม่ช่วยเหลือแก่เขาโน่นนี่นั่นนี่
อ่า
เอาครอบนอกเท่านั้นบางใช่ภายนอก
อื
อ่าเนี่ยแค่เพียงภายนอกเท่านั้นของหะดีษพี่น้อง
ม
เพราะถ้าเราไปไล่รายละเอียดจริงๆเนี่ย อ่าเหมือนยกตัวอย่างแนวทางของมัซฮับชาฟีอีนี่พี่น้องนะนะ ก็คืออุลามะส่วนใหญ่ของมัซฮับชาฟีอียึดถือว่าการสวมใส่แขวนเครื่องรางของขลังตะกรุดอาซิมัตอะไรต่างๆพี่น้อง หากว่าเอินจากอายะห์กุรอานและเอินจากบรรดานามชื่ออัลลอฮ์และสิ่งอื่นๆนี่มันใช่
อืม
คือไม่ใช่อายะห์กุรอาน
อืม
ไม่ใช่อัสมาอุลฮุสนาไม่ใช่อิสมุลอาซอมไม่ใช่เป็นนามชื่ออาลีกาฟีอะไรก็แล้วแต่เลยเนาะ
อ่า อืม อ่าอ่าอ่าใช่อ่า
ถ้าเป็นสิ่งอื่นๆพี่น้องดังนั้นชาเราะห์ห้าม
อืม
ถือว่าไม่ได้
อืม
เช่นไปเขียนเป็นภาษาคอม
อืม
ภาษา คระเขมร
กรรมกรรมอ่า
หรือว่าเป็นภาษาอื่นๆอายามียะภาษาอายัมไม่ใช่อาหรับ
อ่าอืม
ที่ไม่รู้ความหมายเนี่ย
อ
อุลามะส่วนหนึ่งบอกว่ามักรุฮ์อุลามะส่วนหนึ่งบอกว่าฮารัมไม่ใช่
ืม อื ม
นะนะ แต่ขณะเดียวกัน นะที่เราเอามาเฟ้นเอามาใช้ทำอาซิมัตนะพวกวัวเรือพวก หาไส้โครดอะไรต่างๆนี่
สายก็รถอ่าอ่าครับผม
ล้วนแล้วแต่คือมาจากอายะกุรอานถ้าเป็นอายะกุรอานเป็นซิกีรเป็นศอลาวาตเป็นนามชื่อ
อืม อืม
ของอัลลอฮ์อะไรต่างๆอันนี้ถือว่าอนุญาตให้กระทำได้
ของอัลลอฮ์อืม อันนี้อ่าครับ
เนี่ย เหมือนท่านอิหมัมนาวาวีเป็นน้องบอกเอาไว้ว่ากอลันนาวาวียูวะไกรูอันยุมฮูรูอาลาอันนันนะฮยาแท้จริงแล้วการห้ามนั้นลิลกะโรฮะตีอ่าคือมักรุฮ์
อืม
อ่าและว่าอันนะฮะกะโรฮะตุตังซีนะและห้ามนั้นเป็นมักรุฮ์แบบ ตังซีไม่ใช่กะโรฮะตะฮริม วะกีลาลิตะฮริมเนี่ย มากมายพี่น้องนะเหมือนดัง ระบุกล่าวใน หนังสือฟัตุนบารีนะชะรอนะซอฮีฮ์บุคอรี นะพี่น้องก็ไปเล่ได้ เลยเขาบอกว่าฮาซากุลลูฮูทั้งหมดที่ว่ากันมานี้พี่น้องมักรุฮ์มัง นะฮารัมมัง อะไรต่างๆฟีตะลีกิตตะมาเอมวะฆอยริฮามิมมาไลซาฟีฮิกุรอานุนวะนะฮูฮูเนี่ย
อืม
ไปแขวนในอื่นด้วยมั้งจ๊ะไม่ใช่กุรอานไม่ใช่อะไรที่เหมือนกับกุรอานคือซิกเกตอะไรต่างๆก็ไม่ใช่
ไปเออนะ อ่า
ฟาอัมมามาฟีซิกรุลลอฮ์
อื
อ่า
ม
ถ้าสิ่งที่เรามาแขวนตามอาซิมัตพี่น้องเป็นซิกรุลลอฮ์เป็นซิกเกต
ซิกเกตอ่า
อายะกุรอาน ฟาลานะฮยาฟีฮีไอ้นี่ไม่มีการห้ามพี่น้องสามารถกระทำได้
อืม
ทำได้มั้งจ๊ะ ฟาอินนะฮูอินนามายุจอาลุลิตตะบัรรุกบิฮีวัตตะอาวุซบิอัสมาอิฮีวะซิกริฮีเนี่ย
อืม
ที่เราเฟ้นพี่น้องนะพวกโครถก็ดีพวกโคเรือก็ดีอะไรก็ดีเพื่อเอาความบารอกัตกับอายะกุรอาน
อืม
เพื่อข้อความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ด้วยกับบรรดานามชื่อของอัลลอฮ์ นะเนี่ย นะพี่น้องเลยได้ใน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 ฟัตุนบารีในเล่มที่หกหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อืม และก็มากมายพี่น้องนะนะแต่ผมอยากจะอ่านสำนวนหนึ่งบางใจจากกีตาบข้างๆกีตาบบุกยะมุสตัรจีดีนนาที่แปดสิบสาม
อืม
เนี่ยบอกว่ามัสอะลาตุน ยุกรอฮูกิตาบะตุ ติลลัสมาตวะกิโรอาตุฮา มักโรเราไปเขียนพายันเครื่องร่างของครั้งเราไปอ่านไปเสกไปเป่า อิซากานาฟียะอัสมาอุนอะยามียะตุนพี่น้องครับถ้าหากว่าในเครื่องรางของครั้งของเรานี้ในอาซิมัตนั้น มันมีบรรดานามชื่ออายัมก็คือไม่ใช่อาหรับ
อืม
แล้วลายุรอฟูมะนาฮาเราไม่รู้แปลว่าพือมั้งจ๊ะ
อืม
บางที่ก็เกยข้อเกยห้างมวนปันนันปันโนจึงเราไม่รู้ว่าอะไรคือจุดประสงค์ความหมาย
อืม
ไอ้พันนี้นี่ อ่ามักรุ
อืม
แต่อุลามะอีกกลุ่มนึงบอกว่าวะกีลายะฮรุมูยามีอูซาลีนะแต่ส่วนหนึ่งก็บอกไม่ได้เลยฮาราม
อื ม
สาเหตุลิอิห์ติมาลีอายากูนาฟีฮากุฟรุนนะ กลัวว่าใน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 อักขระ ในสำนวนที่เขียนเป็นการกูฟรมีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์อยู่ นะเลยส่วนหนึ่งอุลามะก็ ถือว่า ฮาราม
ฮาราม
นะเนี่ย นะจริงๆแล้วนี้ นะนี่คายาวเลยในอิบารัตดังกล่าวพี่น้อง นะกับพี่น้องนะไปเล่ได้ในข้างๆหนังสือ กิตาบบุกยะนะมุสตัรชีดีนนาที่แปดสิบสาม
อืม
นะนะ และก็อีก ประการหนึ่งมันจะ คือ การเขียนฮุรฟอักษรอัลกุรอานการเฟ้นอะไรต่างๆนี้ มันมีระเบียบการพี่น้อง ในการเขียนอาซิมัตนี้ ตาใดบางใจ ทั้งหมด สิบสาม สิบสามประการก็เรียกเป็นอาดับมารยาท
ซ้ำอ๋ออืมอืม
นะ คือท่านอันเจาฮารีได้คัดลอกมาจากครูของเขาได้บอกว่าบรรดาเงื่อนไขของผู้ที่เขียนอาซิมัตนี้พี่น้อง
อืม
หนึ่งต้องอยู่ในสภาพที่มีน้ำละหมาดปราศจากหะดัษ
อ่า
สองต้องนั่งบนสถานที่สะอาด สามต้องไม่ลังเลในใจถึงความถูกต้องของมันฟันธงไปเลย สี่ในการเขียนเครื่องรางของขลังอย่าเจตนาเพื่อเพียงทดลองเองชาติจีลองเล่ที่อันนี้ทวนจะไม่ให้ผิด
อืม
มันใจไปเลย
มั่นใจไปเลย
อ่าหาสิ่งที่เขียนนั้นอยากกล่าวโดยคำพูดบางคนเล่งฟังเขียนฟัง
อืม
วัลลอฮูอ่าเขียนฟังปันนั้นปันนี้อันนี้ไม่ต้อง
อ่า ไม่ต้องเขียนอย่างเดียว
เขียนอย่างเดียวให้กล่าวไปในใจ หกหลังจากที่เขียนแล้วให้ปกป้องมันจากสายตาไม่ว่าจากของเราหรือของใครคือให้มีการห่อหุ้มปกปิด
อืมนี่ก็ห่อหุ้มปกปิดไปเลย
อ่าเจ็ด อย่าให้ทุกแสงแดดก็คือการมีการห่อหุ้ม
อืม
แปดในการเขียนอาซิมัตนี้เจตนาเพื่ออัลลอฮ์พี่น้อง เก้าอย่าใส่บาริ
อืม
นะบริไม่ตรง
ไม่ต้องอ่า
สิบอย่าลบ
เขียนอะไรไม่หรอก
เขียนแล้วไม่ลบ
อืม
แต่ลบแล้วแต่ยังไม่เอาเลย นะ สิบเอ็ดอย่าใส่จุดอย่าใส่ตีตี
อืม
นะ สิบสองอย่าให้มันเปื้อนขี้ฝุ่น สิบสาม อย่าให้มันตบด้วยเหล็กก็คือเวลาเขียนอย่าใช้เป็นเหล็กไปปิดของเหล็กเขียน เขียนดินโซ่อย่างดีว่าเขียนปากกาว่าเหล็ก
ใช่ใช่ใช่ก็เลยมาสิมานี่ก็คือว่า ดินซ้อนจะจะจะดีว่า
จะดีกว่า
จะดีกว่า
อ่าเนี่ย
อืม
อู้เลยครับมากมายเลยไม่ใช่อ่ามากมายเลย เนี่ยถ้าพี่น้องเล่ได้จากหนังสือดังกล่าวพี่น้องในหนังสือกีตับตุฟะตุนอ่าตุฟะมอตาตุฟะตุนมอตาฟีชะรินมิดาดของเชคอิบนุฮายาตอัลไฮตามีอ่าเล่มที่หนึ่งนาทีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
อืม
น่าเลกา มากมายพี่น้องนะมากมาย อ่าจาก ตำรับตำราของมัซฮับชาฟีอีที่ผมได้นะคัดลอกเลยกะ นะรวบรวมเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นนะในรายละเอียดนะพี่น้องสามารถที่จะ สืบไปเลยก็นะไปอ่านดูได้ นะการสรุปโดยรวมพี่น้องครับก็คือ <coughs> มันอัลลาโกตามีมาตันบางหะดีษว่าฟะกอดอัชรอกะเคยแฟนอาซิมัตนี่เท่ากับคนนั้นทำชิริก
อืม
อ่านี่ทำชิริก ตรงนี้หะดีษนี้น่าสนนั่นมั้งใจ จะเป็นชิริกนี่ มันอัลลากอตามีมาตันเคยเฟ้นเครื่องรางของขลังฟะกอดอัชรอกะแท้จริงเลยคนนั้นชิริก
อืม ชิริกอ่านั่น
ตึงนี้ที่พี่น้องเราได้ยินโอ้ยชิริกชิริกทำชิริกทำชิริก
อ่า นั่นเลยมันมันมันมาจากกันแหละ
อ่ามาจากหะดีษบทนี้พี่น้อง
อืม อดีตบนี้อ่า
เลยทาน อ่าเลยในหนังสือ อัตตันวีรชะรฮุนญามิอิสซอกีร นะ เอ่อเล่มที่สิบนาทีสามร้อยสิบสี่พี่น้อง
อืม
บอกปานนี้มั้งใจ ที่ว่าฟะกอดอัชรอกานั่นไอ้ฟาอาลาฟิยละอะฮลิชิรกิ ถ้ากับคนนั้นไปกระทำแบบเดียวกับการกระทำของพวกชิริกพวกตั้งภาคี ก็รับนูอับดินบิรีอิบนูอาดินบิรีกล่าวว่าเทวาเควนเลวเป็นชิริกตั้งภาคีนั้น
อืม
อิซะตากอดา อัลลาดีกอลลาดะฮะคนที่แควนนั้น
อืม
ไปยึดมันว่าอันนาฮาตารุดดุลอีนเนี่ย โอ้ยนี่มันไปขจัดโรคมันมีอิทธิฤทธิ์อิทธิพลในตัวไปขจัดโรค
อืม
โรคโรคโรคสายตาได้โรคสายตาอิจฉาไปขจัดโรคนั้นโรคโน้นโรคนี้ อ่านะ ถึงฟะกอดซันนะอันนะฮูตารุดดุลกอดรอและถ้าพอพูกแล้วนี้ไปทำลายกอดอกอดัดของอัลลอฮ์มีมีอิทธิฤทธิ์ในตัว
อืม มีที่ในตัวอ่า
วะเอะติโกดูซาลิกชิรกุนนั่นแหละยึดมันพนันและพี่น้องก็ถือว่า ชิริกนะเนี่ย อืม โอ้มาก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 ใจ
อืม
อ่ามากับพี่น้องไปอ่าน เลยได้นะอืม ก็สรุปได้ว่าที่ว่าเป็นชิริกก็ดีที่นบีเลี้ยงในหะดีษนั้นพี่น้องก็คือ หนึ่ง ไปเอียติกัดว่าสิ่งนั้นนั้นนะมัมบรีบึกะ นะ ให้ร่องรอย
ให้ลงรอย
ให้โทษให้คุณมีอิทธิฤทธิ์ในตัว
อืม อืม มีตัวอ่า
อ่านั่นแหละเป็นชิริกจริง
เช็คจริงง่ายจ้ะ
หรือไม่ก็ไปแคว้นอาซิมัตที่ว่า เล่าบรรดา อากุฟาร์ต่างหลายที่เขาทำซึ่งมีความหมายชิริกต่างภาคีต่ออัลลอฮ์ไอ้นั่นเลย
อืมไอ้นั่นก็คือชิริกอ่ะ
อ่าแต่นึงถ้าเป็นเรื่องที่ว่าอายะกุรอานนำชื่อของอัลลอฮ์อันนี้ถือว่าอนุญาต
อันว่า เรื่องยากครับ
ไม่เบื่ออะไร
การนี้เราพอจะจะจะเข้าใจง่ายๆว่านะ
ครับ
ก็คือว่า อ่าการพกข้อรถหรือว่าพกข้อเรือก็ดีนะ
ครับ
มันก็มีเถมาเถไปสามารถกระทำได้ แต่ว่าอย่าไปยึดติดกับว่าอันนี้นะมันเป็นให้ก็เรียกว่าให้รองโรยหรือว่าให้อิทธิฤทธิ์ให้อะไรไม่จ่าย
ไม่ใช่
อ่าเราก็ต้องให้มันข้ามพ้นไป
ครับ
นะ ซึ่งก็เรียกว่าหนังสือนี้นี่แต่พอได้เรียบเรียงไว้สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางเพจแล้วก็เอาไปศึกษาอ่านดูได้และก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ โทรถามตรงมาได้
ครับ
ไม่ต้องพยายามฟื้นหาว่าให้เข้าใจด้วยตัวเองนะคือหนังสือที่บอบอเรียบเรียงถูกเล่มนะครับเมื่อพี่น้องเอาไปอ่านเสือไปแล้วนั้น
ครับ
ไม่เข้าใจก็ ก็ติดต่อได้ตรงเลย นะติดต่อได้ตรงเลยว่าตรงนี้ฉันอ่านแล้วไม่เข้าใจช่วยบอบออธิบายให้ที่
ครับ
นะบอบอก็พร้อมที่จะอธิบายให้บ่นะ หนังสือนี้ก็ เขาเรียกว่า พาดทางเพจได้เลยนะ
ครับ
หรือไม่ก็ติดต่อโดยศูนย์แปดเจ็ด แปดเก้าห้า หกสี่ศูนย์หก นะอันนี้คือว่าเบอร์ผมโดยตรง ก็ ในเมื่อพี่น้องฟังแล้วพอจะเข้าใจก็ยังให้บาบอทิ้งท้ายคลิปนี้เล็กน้อย
กาฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับนะอยากจะขอฝากว่าเราทานทางไลน์เมื่อว่าเรายึดถือปฏิบัติในการทำอาซิมัตนี้
อืม
นะก็อยากจะขอฝากนะถึงหลักการจิตมัน
อืม
นะให้มันคงพี่น้องหนึ่งก็คืออาซิมัตเหล่านั้นไม่ได้ให้ร่องรอยไม่มีอิทธิฤทธิ์ในตัว
ไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ
แต่ที่เราทำหนึ่งเพื่อเอาความบารอกัตจาก อายะห์กุรอาน
อ่า
นำชื่อของอาลีกาฟีอะไรก็แล้วแต่และอัสมาอุลฮุสนา
กาแฟ ใช่ใช่ อ่า
สองเราอิติกัดว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้ทั้งหมด
ครับ
สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะให้ร่องรอยได้
อืม
ก็ถือว่าอนุญาตในกระทำได้และไม่เป็นชิริกแต่ประการใด
อ่า
สุดท้ายก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลาย พี่น้องทุกท่านประสบความสำเร็จทางโลกนี้และโลกหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์